เราก็จะมา บอกเคล็ดลับการทอดกุนเชียงนะคะทำไงให้ไม่ให้ไหม้ เราก็ใช้น้ำเปล่านะคะเพราะว่าในกุนเชียงมันก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะใส่น้ำเปล่านิดหน่อยเนาะ จนกว่ามันจะแห้งมันจะงวดนะคะแล้วคุณก็จะได้กุนเชียงอร่อยและนุ่มนะคะ เมื่อก่อนเนาะก็ซื้อทานแล้วก็เอามาทำเองทอดยังไงก็ไหม้นะคะเพราะใส่น้ำมันเพราะว่าในกุนเชียงมันจะมีน้ำตาลเนาะมีความหวานอยู่แล้วแล้วก็มี มันนะคะมันมีมันของมันอยู่เองอยู่แล้วเพราะมันทำมาจากหมูเนาะ นี่นะคะเราก็ทอด ใส่น้ำนะคะใส่น้ำหยดน้ำ สัก พอแบบท่วมพื้น ผิวกระทะนะคะ นี่ใกล้แล้วเดี๋ยวเราก็อ่อนไฟลงนิดนึงนะคะ วาบ กุนเชียง เดี๋ยวรออีกแห้งอีกนิดนึงค่ะก็ได้ละ ให้แห้งก่อน โอ้ยอันนี้เริ่มกระเด็นแล้วครับ อ่ะ แห้งละ น่าจะได้ละทีนี้เราก็ปิดไฟ ดีแบบนี้นะคะ